วันนี้ประเด็นโพยซีของเรา เพลงอะไรที่คุณชอบฟังในวันฝนพรำครับ
เพลงนี้เลยกำลัง
ยับ
พูดมา
มา
เดี๋ยวผมถามคนอื่นก่อนนะ
<laughs>
เพลงอะไรครับ
ตั้มตั้มจะแหลมมาก่อน เขาอยากพูดแล้วเอาเลยอ่า
ตั้มเพลงอะไรฮะ
เพลงรักของฉันนั้นคือเธอครับผม
ถูกต้อง
เหตุผลคือ
เป็นเพลงที่ดีมากในรอบศตวรรษครับผม
ครับ
เพราะว่าเป็นเพลงที่ศิลปินเดอะสตาร์กว่าห้าสิบชีวิตเขาร้องรวมกัน
ครับ
ครับ
สิบปีมีแค่ครั้งเดียวครับผมเพราะฉะนั้นแล้วในวันฝนพรำต้องฟังเพลงนี้
ครับ
ถูกต้อง
ครับ
ครับ
คุณจะบอกว่าสิบปีที่ผ่านมานี่ไม่มีเพลงดีเลยใช่ไหม
มาเป็น
มีมีแต่
มีแต่ว่าศิลปินไม่เยอะขนาดนี้
อันนี้ห้าสิบคนไง
เออ
นานๆเขาจะรวมตัวกันทีปีนี้
ใช่
ten year of love เดี๋ยวปีหน้า eleven of love
ไม่เอา
ไม่เอาแล้วน้องโดมครับเพลงที่อยากฟังในวันฝนพรำเพลงอะไรครับ
ครับผม นี่แหละครับไม่ไม่พ้นเพลงนี้แน่นอน
รักของฉันนั่นคือเธอ
หนึ่งหัวใจครับ
โอ้โห โอ้โหพ่อพระเอกซิทคอมเอาใหญ่เลยโอ้โห
ตัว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 
ไม่ก็ก็เป็นเพลงในอัลบั้มนี้แหละครับก็อยากให้ฟังทั้งอัลบั้มเลยละกัน
เออ
ten Years of Love ก็รับรองว่าในวันฝนพรำถ้าเกิดคุณได้ฟังอารมณ์เศร้าๆอยู่อาจจะมีความสุขขึ้นก็ได้
ครับ ใช่
โอ้โหฝนพรำซะหน้าเปียกเลยดูสิ
ถูกต้องครับ
เหงื่อเหงื่อเขาเหงื่อเขา
นี่นี่สตูรั่วนะ
ไม่ตอนนี้สตูเราเดี๋ยวกำลัง renovate ใหม่ให้ตายทำสูใหม่สิบกว่าล้านแอร์ไม่มีสัก
ครับ
แอร์ไม่มี
ตัว โอ้โห
แอร์ไม่มี
น้องมุกครับเพลงที่ชอบฟังในวันฝนพรำครับ
ค่ะก็วันฝนพรำต้องฟังเพลงฟังเพลงว่าว่าเอ้ยเกิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นุกเขินอะไรอ่ะ
คุยมาตั้งนานมาเขินอะไรตอนนี้
คนอะไรพูดเองเขินตัวเอง
เออ
บ้าหรือเปล่า
เขายืนข้างตั้ม
อ๋อเหรอ
อ๋อ
เหรอชอบไม่ได้เหรอ
โอ้โห คนหน้าตาดีพี่
ไม่น่าเชื่อเขาเข้ามาสองปีไม่มีใครชอบเขาเลยนะนี่เราชอบเขาเหรอ เพลงอะไร
ค่ะ
เออ
ต้องฟังเพลงจับเลยค่ะ
ฮะ
อุ้ย
เพราะว่า
ฝนพรำจับเฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
เอ้ยจับอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยฝนพรำทำไมจับอะไรน้องมุก
เดี๋ยวดิ
จับอะไรอ่ะ
ไม่ใช่คือเวลาฝนตกไงคะเราออกกำลังกายยากไงคะเราก็เลยต้องเปิดเพลงแล้วก็เต้นแทน
ครับ
อ๋อเต้นในห้องไปวิ่งสวนสาธารณะไม่ได้
ใช่
เพลงพี่กั้งด้วย
เป็นเพลงเต้นเพลง
ใช่ค่ะ
จับ
เต้น
จับด้วย
จับ
คุณดีว่าคุณค่อยโม้ตอนผมต้องอะไรนะ
เดี๋ยวดิวถามเฮ้ยเพลงอะไรดีวะพี่
เดี๋ยว